กราบสวัสดีมิตรรักแฟนคลับเชิญเจนคนป่าทั้งหลาย ทั้งบ้านใกล้แดนกรุง บ้านทุ่งแดนไกลนะครับ คลิปนี้ผมมาอยู่กับเจ้าตัวน้อยยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เขา นั่นคือตัวตุ่นที่กำลังค่อนข้างที่จะกระพริบตานะครับ เรียกว่าตาของเขามีขนาดที่เล็กมาก ขณะนี้ผมเลี้ยงมาประมาณหลายเดือนแล้ว ผมสามารถที่จะจับเขาได้ ลูบหัวเล่นได้นะครับผม เขาไม่ทำร้ายเรานะครับ ถ้าเราไม่ทำร้ายเขา ก็อาจจะมีความตื่นตระหนกอยู่บ้าง เพราะไม่ค่อยจะได้เล่นกับเขาสักเท่าไหร่นะครับผม ถ้าคนที่เรียกว่ามีเวลาให้เขาอุ้มเขาเล่นบ่อยๆป้อนอาหารอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่น่ารักอุ้มเล่นได้กันเลยทีเดียวนะครับผม นี่เป็นตัวเมียตัวเล็กนะครับ ผมหยิบออกมาจากบ่อที่ผมเลี้ยงไว้ตรงนั้นนะครับผมตามชื่อคลิปนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะพาใช้แรงงานเจ้าตัวน้อยสักหน่อยนะครับ ไม่ได้ถือว่าเป็นการทรมานทารุณกรรมสัตว์อะไรต่างๆนะครับ ปกติเขาก็แทะไม้อยู่แล้ว และที่สำคัญนั่นก็คือเราก็จะมีกระบอกไม้ไผ่นะครับ ไว้ให้สำหรับเขาเข้าไป พิสูจน์ดูตรงนี้นะครับผมเรียกว่าถ่ายแล้วไม่ทะลุไปนะครับ อาจจะมีรอยเส้นขาวๆนั่นคือรอยไม้แตกนะครับผมบางทีเพื่อนๆที่อาจจะดราม่าได้ว่าขังสัตว์ไม่ให้หายใจได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมหายใจได้แน่นอนนะครับ ผ่านรูนี้ผมจะมีทั้งด้านสองข้างเลยด้วยกันนะครับผมสำหรับรูหายใจ และเป็นไม้ที่มีปล้องแบบนี้นะครับ ผมมืดอีกแล้ว ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม กับภารกิจที่ผมจะให้ตัวตุ่นเข้าไป อย่างนี้นะครับเข้าไปอย่างง่ายดายดูสิครับคุณผู้ชมอ้าวไม่ได้เตรียมกันนะครับ เข้าไปสิครับ เข้าไปเลย อ่า ประมาณนั้นนะครับผม เข้าไปแล้วทางด้านนี้ไม่ทะลุนะครับผม เราจะมาดูกันว่าการที่เขาจะทะลุออกมาทางด้านนี้ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเขาดูนาฬิกานะครับ ห้าสี่สิบแปด นะครับ นั่นคือห้าโมงเย็น สี่สิบแปด นาทีแล้วนะครับ ทางด้านนี้ตันนะครับผม ก็สามารถทะลุออกมาได้ ผมจะขังเข้าไปในนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเขาใช้เวลาในการเจาะกระบอกไม้ไผ่นะครับ ใช้เวลานานแค่ไหน อาจจะเอาไปประยุกต์ใช้ใช้แรงงานสัตว์ตัวน้อยนะครับ เอาไปเจาะกระบอกไม้ไผ่ที่ท่านอาจจะประยุกต์ใช้เป็นท่อน้ำหรือว่าอะไรต่างๆสิ่งประดิษฐ์ที่อยากจะทำให้ข้อไม้นั้นทะลุไปได้นะครับ สามารถใช้แรงงานสัตว์ตัวน้อยได้นะครับผมและนี่ก็เป็นการเรียกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เขา กลับออกมาทางด้านเดิมนะครับผม แล้วก็สำหรับท่านที่จะดราม่านะครับผมว่าไม่มีอาหารให้เขากินเขาอาจจะขังอยู่ในนั้นแล้วก็ตายนะครับ ผมใช้มันสำปะหลังเหลาแหลมๆแบบนี้แล้วผมก็จะอัดเข้าไปอย่างแน่นนะ และผมก็จะใช้ด้านที่เป็นมันสำปะหลังติดกับขอบท่อนะครับผมหันด้านที่เป็นข้อออกมาทางนั้น ทางด้านตรงกลางนะครับก็จะ เรามาดูกันครับว่า ใช้เวลานานแค่ไหนในการขุดเจาะนะครับ และนี่เลยนะครับผมวางไว้ในลักษณะแบบนี้หันด้านมันสำปะหลังที่อุดรูไว้เข้าด้านกำแพงนะครับ ไม่สามารถที่จะดันออกมาได้หรือเขาจะกัดมันสำปะหลังออกมาก็ต้องรอดูกันนะครับว่าเขาคิดจะเลือก กัดทางด้านนี้หรือกัดทางด้านนู้นนะครับผมผมวางไว้แบบนี้แล้วภายในนี้มีตัวตุ่นตัวเล็กอยู่ภายในณจุดบริเวณแห่งนี้นะครับแล้วก็เพื่อนของเขาอยู่ตรงนั้นนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผมเราก็มาดู challenge นี้กันว่าเขาจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับผมเริ่มจากเวลาแล้วประมาณ หกโมงเย็นแล้วนะครับตอนนี้ น่าจะใช่ไม่สิครับแป๊บหนึ่งนะครับ ห้าโมงห้าสิบเอ็ดนะครับก็นั่นแหละครับผมเราจะมาดูกันว่าจะใช้เวลา กี่ชั่วโมงกี่นาทีหรือว่ากี่วันนะครับอาจจะเป็นวันก็ได้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกันอีกทีครับ
คุณผู้ชมได้ยินเสียงนี้ไหมครับ นี่คือเสียงของตัวตุ่น ที่กำลังแตะไม้นะครับผมไม่อยากพูดเสียงดัง นี่นะครับเสียงตุ่นที่กำลังแตะไม้ขณะนี้มืดๆอยู่นี้เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนั่นก็คือ หนึ่งทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีนั่นเองครับเขากำลัง แตะอย่างเมามันตอนนี้ เริ่มทะลุออกมาแล้วนะครับคิดว่าเดี๋ยวทะลุมาแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้คุณผู้ชมดูนะครับผมแอบเปิดแฟลชนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับว่ามีสภาพเป็นอย่างไรนะครับ เออเดี๋ยวผมยกอันนี้ก่อน คุณผู้ชมครับอีกตัวหนึ่งนะครับได้นอนแล้วอยู่ตรงนั้นนะครับผมนอนแบบนอนหลับแซบมากเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับถ้าเขายังไม่ตื่นนะครับตอนผมเอาโทรศัพท์ไปใกล้ๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมเขานอนหลับดีมากตอนนี้น่าจะฝันถึงเพื่อนเขาหรืออะไรสักอย่างแน่นอนนะครับผมนอนหลับแซบซึ่งผมพูดเสียงดังขนาดนี้เขาก็ยังไม่มีการตื่นนะครับผมตอนนี้เราก็มาอัปเดตนะครับประมาณทุ่มหนึ่งสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนาทีแล้ว ก็มีรอยกัดแทะนะครับทางด้านนี้มีรอยกัดกินนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับผม อ่าไม่ใช่สิครับ อ่านี่นะครับผมเรามาอัพเอ่ออัปเดตนะครับผมตอนทุ่มหนึ่งนะครับผมก็เจาะได้รูประมาณนี้แล้วนะครับผมผมจะ รู้สึกเอ่อสงสารเขาแล้วนะครับผมอยากปล่อยให้เขาไปนอนด้วยกันนะครับนี่ก็ดึกแล้วเอาเป็นว่าเขาเจาะประมาณได้ประมาณนี้นะครับใช้เวลาเอ่อตอนนั้นผมจับเวลาก็ประมาณห้าโมงอ่าห้าสิบอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็หนึ่งชั่วโมงอ่าบางทีเขาก็ไม่ได้เจาะตลอดเวลานะครับก็มีช่วงพักช่วงอะไรบ้างนะครับก็เฉลี่ยประมาณนี้นะครับผมก็ได้รูประมาณนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวยังไงก็ต้องเอ่อวางไว้นะครับผมแต่ผมได้เอามันสำปะหลังออกแล้วนะครับผมอันที่จริงผมลืมคิดไปนะครับสำหรับสายที่จะดราม่าอีกแล้วนะครับผมก็คือมันสำปะหลังนะครับเออไม่ใช่ครับท่อนี่มันเอ่อกระบอกไม้ไผ่มีขนาดเล็กที่เล็กเกินไปที่ผมคิดว่าเอามันสำปะหลังอุดไว้ทางด้านหลังนั้นตัวเขาไม่สามารถย้อนกลับหันกลับมากินได้นะครับตรงนี้ผมต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับถึงผมก็ไม่ได้ใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับการที่เอานี้ตุนตัวตุนใส่ไว้ในนี้ครับผมต้อง ปล่อย ลงไปให้เขานอนกับเพื่อนของเขาซึ่งตอนนี้ก็ได้ตื่นนอนแล้วนะครับผมก็วางไว้ตรงนี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้เขาสามารถออกได้อย่างสบายแล้วนะครับอ่า ผมเอามันสำปะหลังออกแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับผมเรามาดูกันว่า นั่นแหละครับผลสรุปแล้วก็คือ เขาใช้เวลาเจาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมผมไม่อยากที่จะให้เขา ทำงานหนักในช่วงเวลาที่หลับนอนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ